2 U มาตรการป้องกันโรคส่วนบุคคล เพื่อลดการติดเชื้อ universalprevention เพื่อลดอาการป่วยหนัก universalvaccination universalprevention สวมหน้ากากตลอดเวลา ขณะอยู่ในสถานที่ปิด ขณะโดยสารขนส่งสาธารณะ ขณะร่วมกิจกรรมที่มีคนจำนวนมาก เลี่ยงอยู่ใกล้ชิดในสถานที่แออัด universalvaccination เพื่อลดอาการป่วยหนัก ในกลุ่ม 608 คือกลุ่มผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ผู้มีโรคประจำตัวในกลุ่ม 7 โรคประจำตัว เร่งรับการฉีดวัคซีนในทุกเข็ม โดยเฉพาะเข็มกระตุ้น เพื่อลดการป่วยหนัก 2U มาตรการป้องกันโรคส่วนบุคคล เพื่อลดการติดเชื้อ และลดอาการป่วยหนัก อย่าลืมดูแลตัวเอง และฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นกันนะครับ